ความทุกข์ที่เหลือทนจะหลอมคนให้ทนทาน ความสุขที่ยาวนานจะรอนรานความเป็นคนค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะ คนไทยทั่วไทยทั่วโลก ช่วงนี้นอร์เวย์กะสิเงียบๆแน่จักหน่อยทางยุโรปนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงวันหยุด เทศกาล อีสเตอร์หรือภาษานอร์เวย์เรียกว่า påske อีสเตอร์ก็คือพระเยซูตายค่ะ พระเยซูตายแล้วก็ พระเยซูฟื้นคือวันคริสต์มาสค่ะ ก็จะเฉลิมฉลองกินกันใหญ่โตจับของขวัญนั่นแหละค่ะ เทศกาลนั้นคริสต์มาสน่ะคือพระเยซูฟื้นก็เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆเอามาฝากกันเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้เนี่ยอยากจะมาพูดถึงบั้นปลายชีวิตของพวกเราทุกคนนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่เมืองไทยหรือว่าจะอยู่ที่เมืองนอก เมื่อทุกคนอายุสัก 35-40 นี่ต้องเริ่มคิดวางแผนได้แล้วนะคะว่าบั้นปลายชีวิตนี้เราจะอยู่ยังไง เราจะทำอะไร เราจะกินอะไร เราจะอยู่แบบไหน เราจะอยู่ที่ไหน ต้องวางแผนได้แล้วนะคะ เวลานี่ไปรวดเร็วมากไม่รอเราเลย เมื่ออายุได้สัก 30-40 เนี่ย ก็ต้องเริ่มเก็บเงินนะคะ ก็ต้องเริ่มเก็บออมเงินส่วนหนึ่ง ทำยังไงเราจะไม่เป็นภาระของลูกหลานเราเหมือนเราส่งเงินให้พ่อแม่ญาติพี่น้องเราในตอนนี้ในสมัยนี้ คิดย้อนกลับไปค่ะ ว่าเราจะต้องไม่เป็นเหมือนพ่อแม่เราลูกเราจะต้องไม่รับภาระกับตัวเรา เราจะต้องมีเงินเลี้ยงดูตัวเราเองถึงวันสุดท้ายของชีวิตนะคะ เราจะต้องมีสำรองจ่ายถ้าเกิดเราเจ็บป่วย ใครที่เป็นผู้หญิงไทยที่มีชีวิตอยู่ที่นี่ต่างประเทศแล้วก็จะกลับไปอยู่ประเทศไทยบั้นปลายชีวิต นี่แหละยิ่งสำคัญยิ่งต้องมีเงิน วางแผนได้แล้วนะคะว่าเราจะกลับไปทำอะไร เราจะต้องมีเงินสร้างบ้านสักนิดนึงเล็กๆไว้อยู่อาศัย กับแฟนเราหรือตัวเราคนเดียวก็ได้วันหนึ่งข้างหน้าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ แต่เรามีเงินในกระเป๋าเราเราก็อุ่นใจในระดับหนึ่งและที่สำคัญลูกเต้าเราจะได้ไม่ต้องมาเป็นเราจะได้ไม่เป็นภาระให้ลูกเราต้องคอยส่งเงินให้ช่วยเหลือ ต้องคอยกระเบียดกระเสียนช่วยเหลือเรานะคะ ลูกเราก็มีครอบครัวที่จะต้องรับภาระลูกผัวเขาก็มี อย่าเป็นเหมือนพ่อแม่เรานะคะ เพราะเราก็มีประสบการณ์มาแล้วว่า โอ้ยกูจะต้องส่งเงินให้พ่อแม่ แต่ก็ไม่ได้ถือว่าเราเป็นเรื่องที่ยุ่งยากหรืออะไรอย่างนี้นะคะ แต่บางครั้งบางคนก็อาจจะยุ่งยาก อาจจะไม่มีเงินเหลือพอ แต่ก็ต้องกระเบียดกระเสียนส่งไปให้พ่อแม่ แน่นอนพ่อแม่เราเราก็รัก แต่ทำยังไงเราถึงจะไม่เป็น ภาระให้ลูกหลานเรา เพราะเรามีประสบการณ์จากรุ่นเราแล้วนะคะ ว่าเราจะต้องส่งเงินให้พ่อแม่เรา เพราะฉะนั้น ก็ขอเตือนเพื่อนๆทุกๆคนนะคะว่า กรุณาเก็บเงินค่ะเก็บเงินเพื่อวันข้างหน้าแบ่ง ไว้ส่วนหนึ่งว่าสำหรับ60ไปแล้วทำงานไม่ได้แล้ว เราจะต้องมีเงินก้อนนี้ใช้ เพื่อตัวเราเองนะคะ อย่าหลงระเริงไปกับวันเวลาแล้วก็ปล่อยให้มันหมดไปโดยไร้ประโยชน์โดยไม่ได้อะไรติดมือเลยนะคะ รักตัวเราให้มากที่สุดค่ะแล้วก็อย่าเป็นภาระของลูกหลานเด็ดขาดค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะสั้นๆเตือนใจเพื่อนๆทุกคนไม่ว่าผู้หญิงผู้ชายนะคะเก็บเงินไว้เพื่อตัวเราวันข้างหน้าค่ะคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อยนะคะเตือนใจสำหรับเพื่อนๆทุกๆคนค่ะคลิปนี้สวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามกดไลค์นะคะขอบคุณหลายๆเด้อ